แต่เขาก็งงนะอยู่ดีๆเขาก็กลายเป็นบ้า BM ไปเลย เขาซื้อ BM คันแรกนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้นะครับอุบัติเหตุบนท้องถนนเยอะแยะมากมาย คนหัวร้อนก็เยอะนะครับ หลายๆคนขับรถเนี่ยยังไม่มีกล้องติดหน้ารถเลย ผมบอกเลยนะครับว่าติดเถอะอย่างวันนี้เนี่ยผมมีเจ้าตัวกล้อง ddpai รุ่น mini Pro นะครับราคาแค่ประมาณ1,000 กว่าบาทเท่านั้น ภาพโคตรชัดดียังไงมาดูกันครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Extreme IT กันเลยนะครับ หลายๆครั้งเนี่ยผมได้รีวิวเจ้ากล้องติดรถยนต์ไปแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวกล้อง ddpai เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มาแรงแล้วดังมาก ไม่ว่าจะเป็นราคาถูกคุณภาพดีภาพโคตรชัดนะครับ ตัวนี้เขาออกรุ่นใหม่มาสำหรับคนงบน้อยนะครับ เป็นตัว mini Pro นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรุ่นประหยัดงบน้อยนะครับ ความชัดเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะ ให้ความละเอียดสูงถึง 2,305 นะครับ คูณ 1,296 ด้วยกัน เป็นกล้องติดรถยนต์ที่เรียกได้ว่าใช้งานได้สะดวกสบาย ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเรียกได้ว่ามันไม่ใช่แบตเตอรี่ดีกว่า มันเป็น capacitor ขนาดใหญ่นะครับทำให้มันเหมือนสามารถกักเก็บไฟได้เล็กน้อยนะครับ ไม่ระเบิดแน่นอน ยืดอายุการใช้งานของกล้อง แล้วก็ที่สำคัญมันทนความร้อนได้ถึง 70 องศาด้วยกัน ตัวกล้องเนี่ยมีทั้งลำโพงนะครับ มีทั้งตัวไมโครโฟนนะครับ แล้วก็มันสามารถเก็บภาพเนี่ยได้กว้างสุดถึง 140 องศาด้วยกัน ก็เรียกได้ว่าหน้ารถอ่ะเกือบจะทั้งหมดอ่ะสามารถเก็บได้แบบสบายๆ โดยการใช้งานตัวกล้องตัวนี้ไม่ยุ่งยากมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับ ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยไปพูดกันนะครับ ตัวกล้องเนี่ยด้านข้างมีปุ่ม Reset นะครับ มีช่องสำหรับใส่ตัว Micro SD card นะครับ ก็สามารถใส่ได้เลย 32 กิก 64 กิก อะไรต่างๆเนี่ยหรืออยากจะใส่ความจุเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะครับ มีไฟบอกสถานะนะครับ ด้านบนตรงนี้เป็นเทป 3M วิธีการติดตั้งไม่ยากครับ ลอกแปะจบนะครับ พอแปะเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณสามารถบิดปรับกล้องอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยสมมุติคุณแปะแล้วครับใช่ไหมครับ คุณแปะไว้อย่างนี้นี่บิดฟืดโอ้โหปรับมุมได้เยอะมากนะครับคือคุณจะติดตรงไหนอะไรยังไงของกระจกเนี่ยมันสามารถบิดได้ง่ายนะครับ พอคุณติดตั้งเสร็จปรับบิดมุมกล้องเสร็จนะครับเขาก็จะมีสายเชื่อมต่อ ซึ่งสายตัวนี้เนี่ยใช้งานไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบ USB Type A 1 ช่องนะครับ แล้วก็เป็นแบบหัว Micro USB นะครับนี่ก็จะมีมาให้นะครับ ตัวอะแดปเตอร์สำหรับจ่ายไฟให้กับกล้องนี่นะครับ เสียบช่องจุดบุหรี่ไม้นะสำหรับช่วยงัด หรือว่าช่วยดันจัดเก็บสายนะครับ การติดตั้งคือง่ายมาก ทุกคนสามารถทำได้นะครับ หรือถ้าคุณบอกว่าอยากจะเก็บสายให้เนียนนะครับ คุณก็สามารถไปซื้อเจ้าตัว hardware kit ตัวนี้ได้นะครับ ตัว hardware kit เนี่ยมันก็จะเป็นสายที่มี 2 เส้นนะครับ มีเส้น ground กับเส้น ACC นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเอาไป tap ในกล่อง fuse box นะครับ ถ้าคุณมีความรู้เรื่องรถยนต์นิดนึงก็ไปซื้อ fuse box มาบักกีต่อสายแล้วก็เก็บ มันจะไม่เปลืองพื้นที่ในตัวช่องจุดบุหรี่ แล้วก็มองไม่เห็นสายเราจะเห็นตัวกล้องแล้วก็สายนิดนึงที่เหลือมุดยัดไว้ใต้หลังคาได้นะครับ อันนี้ก็คือค่อนข้างสะดวกมากๆ และที่สำคัญเลยนะครับ เจ้ากล้องตัว ddpai ตัวนี้มันมีความเจ๋งตรงที่ มันมีตัว gyro sensor ทั้งหมด 3 แกนด้วยกันนะครับ ถ้าสมมุติคุณมีการแบบเฉี่ยวชนอะไรต่างๆเนี่ย มันสามารถปรับความไวของมุมกล้องได้อัตโนมัติทำให้สามารถเก็บป้ายทะเบียนทำให้สามารถเก็บในส่วนของตัวภาพรถอะไรต่างๆเนี่ยได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อ๋อ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยรองรับภาษาไทยด้วยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองติดตั้ง แล้วไปลองดูภาพเจ้าตัว ddpai ตัวนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างไป ก็การติดตั้งเนี่ยเอาจริงๆผมว่าน่าจะไม่ต้องสอนแล้วมั้ง เพราะว่าวิธีการติดก็ 3M ลอก แล้วก็สามารถแปะใช้งานได้ทันทีนะ พอเราแปะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณก็ปรับตัวเลนส์นะครับ ตัวเลนส์ตรงนี้เนี่ยมันสามารถบิดขึ้นบิดลงได้นะครับ ถ้าลงสุดก็ลงอยู่ที่ตรงนี้ บิดขึ้นก็ขึ้นนำนี้เลยนะครับนี่สามารถบิดขึ้นบิดลงได้ก็ปรับให้กล้องเนี่ยดันได้มุมภาพตามต้องการนะครับ แล้วก็พอติดตั้งเสร็จตรงนี้ปุ๊บคุณก็เชื่อมต่อสาย USB นะครับ ซึ่งเขาก็จะเป็นหัว USB อยู่ตรงฐาน เก็บสายค่อนข้างง่ายนะครับ สายมันจะค่อนข้างแนบ แล้วคุณก็ลัดเลาะตามช่องเข้าไป แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะมีตัว micro SD card นะครับ ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อย พร้อมทั้งกดปุ่ม reset 1 ครั้งก็ได้ก่อนการใช้งาน หรือถ้าสมมติเป็นของใหม่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้อง reset นะครับ หลังจากตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ไปทำการเชื่อมต่อสายนะครับ แล้วต่อมานะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นหัวแบบรู USB ตัวนี้นะครับ คุณก็ใช้ตัวที่เขามีแถมมาภายในกล่องอ่ะมันจะเป็นรูที่เอาไว้สำหรับเสียบช่องจุดบุหรี่นะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมต่อไปได้เลย หรือว่าถ้าสมมติรถใครมีตัวพอร์ต USB Type A เนี่ย คุณก็สามารถเสียบกับช่องรถได้นะครับทำให้มันจ่ายไฟแบบอัตโนมัติ แล้วก็ทีนี้สามารถไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้แล้วครับ หลังจากเชื่อมสายไฟเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เข้ามือถือมาเลย หาตัว ddpai mini Pro นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จเนี่ย ก็เข้าตัวแอปพลิเคชัน ddpai นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะเจอกับชื่อกล้อง ถ้าสมมุติคุณมีใช้อยู่ ก็อาจจะเป็น 2 แถวแบบผมเนาะ เพราะว่าตัว X5 Pro 5G ตัวนี้ผมติดใช้จริงที่คัน BM ผมอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ผมก็มาลองตัว Mini Pro นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็จะเห็นกับภาพกล้องแล้วภาพมันบิดไป ผมลองบิดกล้องหน่อยนิดนึง นี่เราก็จะได้มุมตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เสียบตัว micro SD card ก็จะขึ้นเตือนไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้นี่แหละเราสามารถกดถ่ายรูปก็ได้ เราสามารถดาวน์โหลดภาพก็ได้นะครับ การจับกุมต่างๆ การฉุกเฉินอะไรตรงนี้เราสามารถดูตั้งค่าได้อ่ะกดเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ปุ่มหัวมุมบนตรงนี้นะ ถ้าเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นการ setting ค่ากล้องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นระดับเสียงของตัวกล้องนะครับผมลองลดลงติง นี่ก็จะดังขึ้นนะครับ เสียงเปิดกล้องถ้าสมมติตอนที่เราเสียบครั้งแรกเนี่ยมันจะมีพูดddpai ถ้ารำคาญกดปิดไปนะครับ สลับภาพซ้ายขวาตั้งค่าบันทึกไมโครโฟน ความชัดของภาพได้ที่ 1296p นะครับ แล้วก็ควบคุมการไวในการชนอะไรต่างๆ นี่ก็จะมีหมดนะครับ สามารถตั้งค่า Wi-Fi ได้ จัดการเก็บบันทึกนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับอุปกรณ์ ตัวนี้ถ้ามันมีเฟิร์มแวร์ใหม่ มันก็จะมีการแจ้งเตือนให้เราสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ด้วยนะครับ ก็ลองเล่นดู เอาเป็นว่าตัวแอปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอก วิธีการใช้งานไม่จำเป็นต้อง sync แอปยังได้เลย เสียบสายไฟติดตั้งใส่เมมขับรถออกจบ เกิดอุบัติเหตุถอดเมมไปเสียบคอมก็ได้ หรือถ้าล้ำหน่อยก็เข้าไปในตัวแอปพลิเคชันก็สามารถดูได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูภาพที่ถ่ายจากกล้องตอนกลางคืนและตอนกลางวันกันครับไป ก็ได้เห็นภาพหน้ารถกันไปแล้วนะครับทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเขาสามารถเก็บเสียงได้ด้วยมันมีไมโครโฟนนะครับแต่ถ้าใครอยากจะใช้ฟังก์ชันให้มันสุดนะจริงๆเขาจะมีตัว hardware kit ก็คือไอ้สายตัวนี้นี่แหละคุณสามารถเดินเข้ากล่องฟิวส์รถยนต์ได้เลยมันจะมีสายตัว ACC กับสาย ground เนาะเวลาเราใช้งานเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเสียบเจ้าตัวที่จุดบุหรี่ตลอดเวลาก็ลองดูครับของ ddpai ราคาไม่แพงได้คุณภาพที่ดีส่วนตัวผมก็ยังใช้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปกว่านี้อันเนี้ยผมพิสูจน์แล้วว่าใช้มาเกือบปีหนึ่งหรือประมาณปีหนึ่งนี่แหละยังใช้งานได้ดีอยู่ยี่ห้อนี้มั่นใจได้สำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ